ฮัลโหลว่า ฮัลโหลน้ำตาล ไปเที่ยวกันปะ ไม่ไปได้ปะทำไมไม่ไปอ่ะ ไม่มีชุดใส่แล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดี ก็ใส่ชุดที่มีอยู่แล้วดิ เออเออก็ได้ก็ได้ ใส่ชุดอะไรดีอ่ะ
ลองใช้ฉันสิ
เสียงใครอ่ะ
Match Me Up ไงปู้ฉัน Match Me Up ไง เนี่ยเว็บไซต์ Match Me Up อะมีสินค้าให้เลือกมากมายเลยเห็นไหม แต่อย่างแรกที่ต้องทำน่ะคือการล็อกอินไง ล็อกอินเข้าไปก่อนตรงเนี้ย กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีให้ล็อกอินอย่าง Google หรือ Email Address แล้วก็ใส่ password แค่นั้นเอง แล้วก็กดล็อกอินต่อมา จะมีชื่อ ไอ ดี โผล่มา เห็นไหมตรงนี้ง่ายนิดเดียว ต่อไปเป็นฟีเจอร์หลักของ Match Me Up นะ ผู้ใช้ฟรีเนี่ยสามารถใช้ได้ กด try now พอกด try now แล้วเนี่ยก็จะมี เอ ไอ ของ Match Me Up เนี่ยมาแนะนำ เราสามารถพิมพ์อะไรไปตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าพิมพ์ไปว่าช่วยเลือกชุดไปเที่ยวทะเลให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วตัวมี เอ ไอ Match Me Up เนี่ยก็จะ generate ของเราให้มา ก็คือฉันคิดว่าชุดน้องไดโนเสาร์เนี่ยน่าจะเหมาะกับคุณนะ พร้อมลิงก์ที่จะพาคุณเนี่ยไปซื้อได้ทันทีแบบถูกลิขสิทธิ์เลยอ่ะต่อไป เป็นฟีเจอร์ที่ผู้ใช้ Member Match Me Up เนี่ยสามารถใช้ได้เท่านั้นนะ สายฟรีใช้ไม่ได้นะครับผม คือ เอ ไอ ที่สามารถแนะนำเสื้อโดยการเอาไปลองกับหุ่น ทรี ดี ได้ โดยสามารถใส่หน้าเราไปได้ครับผม อย่างแรกที่เราต้องทำคือกดไปที่เสื้อกางเกง หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในช่องนะครับ จากนั้น search แล้วก็หาเลือกอะไรก็ได้มาใส่เลยนะครับผม แค่เนี้ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมใช้อย่างเงี้ยลอง
อ๋อ เชื่อก็ได้ เดี๋ยวจะไปลองดูแล้วกัน แล้วนี่ใครอ่ะ